สวัสดีครับ รายการพบสถาปนิก วันนี้ผมวิชัยจิตต์เสรี จะมาสอนเรื่องการซื้อที่ดินนะตัวนี้สำคัญมากเพราะว่าที่ดินราคาทุกวันนี้ ไม่ไม่ได้เป็นของถูกเลยนะฮะงั้นตำแหน่งของที่ดินเนี่ยสำคัญที่เราจะอนาคตจะมาปลูกบ้านในอนาคตนะ หลักการอันแรกเลยเนี่ย ที่ดินเนี่ยควรจะใกล้ ระบบขนส่งมวลชนต่างๆนะฮะเช่นพวก รถไฟฟ้านะฮะหรืออาจจะเป็นระบบทางด่วนนะฮะระบบทางด่วนพวก ใกล้ถนนใหญ่หรือจะเข้าไปในซอยเนี่ยก็ไม่ควรสักเกินสักร้อยสองร้อยเมตรสามารถเดินได้หรืออาจจะหาวินมอเตอร์ไซค์ที่ขับเข้าไปเข้าไปได้นะไม่ควรจะซอยลึกมากเพราะมันจะอันตรายมากนะอย่างที่สองเนี่ยก็ไม่ควรซื้อ บ้านหรือที่ดินเนี่ยนะใกล้แหล่งชุมชน แออัดพวกนี้อันตราย เมื่อถ้าถ้ามันติดกันเนี่ยนะ มันก็จะมีพวก ยาเสพติดพวกอะไรเนี่ย จรกงโจรกรรมไม่ปลอดภัยแน่และอย่างที่สองคือเวลาไฟไหม้มันก็จะลามมาถึงบ้านเราได้ อันนี้ซีเรียสนะฮะเวลาซื้อนี่ช่วยดูนิดหนึ่งเพราะเรายังสามารถที่จะ ซื้อที่ไหนก็ได้นะ อย่างอย่างแรกเนี่ยผมกลับไปนิดหนึ่งเรื่องเรื่องตำแหน่งของของที่ดินเนี่ยต้องดูโซนนิ่งนะของผังเมืองด้วยนะครับไม่ควรอยู่ในโซนสีเขียว เพราะถ้าโซนสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นโซนของเกษตรกรมันจะปลูกบ้านปลูกอะไรที่ลำบากมากนะฮะ อย่างที่สามเนี่ยนะฮะก็ก็ไม่ควรไม่ควร ใกล้แหล่งที่เก็บวัตถุไวไฟต่างๆนะฮะเช่นพวกปั๊มน้ำมันพวก พลุพวกอะไรพวกนี้เพราะว่า เขาจะระเบิดเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะแล้วก็พวกโรงงานโรงงานนี่ก็สำคัญ ถ้าอยู่ในโซนโรงงานแล้วเราเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่น นะมีกลิ่นเหม็นออกมาตลอด แก้ยากนะฮะยกเว้นต้องย้ายโรงงานทิ้งนะฮะและอย่างที่ที่สี่ก็คือพวก คลองนะฮะคลองเนี่ยสำคัญนะฮะบางทีคิดว่าใกล้คลองจะดีแต่คลองต้องดูว่าคลองเนี่ยน้ำเน่าหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นน้ำเน่าปุ๊บเนี่ยกลิ่นก็เหมือนกันนะมันก็จะไหลแล้วก็จะ โชยเข้ามาในบ้านเราตลอดแล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะฮะตัวนี้อันตรายแก้ยังไงก็แก้ไม่ได้ นะฮะแล้วก็ อย่างที่สุดท้ายนี่ก็คือแหล่งที่เก็บขยะ มันจะมีโซนไกลๆออกไปเนี่ยเป็นแหล่งที่เก็บขยะตัวนี้นี่แก้ยากกลิ่นก็โอ้โห จะมหาศาลเลยแล้วก็บางทีมันจะมีส่วนของ จำกัดขยะมีเผาเผาหูควันมาเต็มไปหมดแต่เหนืออื่นใดเลยนะฮะ โฉนดที่จะซื้อเนี่ยต้องดูนิดหนึ่ง ถ้ามันมีถนนสาธารณะอยู่ติด โฉนดเราเนี่ยจะเป็นการดีที่สุดเพราะเวลาเราเข้าไปจำนองแบงก์เนี่ยแบงก์จะดูตรงนี้ ถ้าไม่ใกล้สาธารณะเนี่ยจะจำนองได้ยากมากมันเหมือนที่ตาบอดนะวันนี้ ผมอาจจะต้องขอลาไปก่อนมีคลิปอีก สองสาม ตอนที่น่าสนใจนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วย สวัสดีครับ